สวัสดีครับ Ohmykid วันนี้เรามากับเจ้ารถ Hot Wheel สุดเท่ แต่วันนี้มาคันเดียวเลยไม่ได้มาเป็นแก๊งเพราะคันเนี้ยเราเพิ่งแกะจากห่อเลยเป็นรถที่เราสะสมเองนะครับเก็บมาสักพักแล้วเป็นรุ่นที่ชอบมากแล้วก็เห็นบ่อยบนถนนแต่ว่าต้องเห็นในที่จอดรถซุปเปอร์คาร์เนาะก็คือเจ้า Porche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นี่ดูรายละเอียดด้านหลังเห็นไหมมีสกรีนคำว่า Carrera นะครับคันนี้เนี่ยถ้าซื้อรถจริงๆคันหนึ่งเป็นสิบล้านเลยนะเป็นตัวท็อปของตัว Porche เลยนะครับหรือว่า Porche นั่นเอง <coughs> สีขาวซะด้วยนะเท่สุดๆเลยดูรายละเอียดนะครับกระจกเป็นสีชารถพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะติดกระจกติดฟิล์มสีชาหรือว่าใส่ให้เห็นคนขับเพราะอะไรก็คนขับเขาอยากจะโชว์ความเท่ความหล่อของเขาอ่ะอุตส่าห์ขับรถตั้งแพงใช่ไหมนี่เห็นไหมมองเข้าไปข้างในนี่เห็นไหมมองทะลุเลยแล้วก็เห็นคอนโซลเห็นพวงมาลัยเห็นเบาะด้านหลังเห็นไหมครับ Hot Wheel ถือว่าเก็บรายละเอียดมาได้ดีนะแล้วก็ด้านหลังตรงห้องเครื่องเนี่ยตรงตัวรถ Porsche นะครับเนี่ยเขาจะต้องมีตัวกระบะกระโปรงสีดำแบบนี้เป็นที่ระบายอากาศความร้อนเนาะแล้วน้องรู้ไหมปกติเพราะว่าเครื่องยนต์ของ Porsche นะครับจะอยู่ข้างหลังแล้วก็กระโปรงด้านหน้าเนี่ยแต่อันนี้เปิดไม่ได้นะจะเป็นที่เก็บของนะครับปกติรถที่เก็บของอยู่ด้านหลังใช่ไหมนี่อยู่ด้านหน้านะครับนี่เรามาดูถูกต้องลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าอันนี้คือนี่ Porsche Carrera นะครับ Porsche Carrera ปีหนึ่งเก้าเก้าหกนี่รายละเอียดสมจริงมากอันนี้ Made in Malaysia นะคันนี้เราเก็บมาสักพักแล้วนี่เพิ่งแกะจากแพ็คมาเลยนะครับคันนี้เท่มากดูสีมีถลอกนิดนึงนะครับเนื่องจากเก็บมานานแล้วตอนแกะก็มีเอาไปวิ่งชนมาหน่อยนึงนี่ต้องเก็บสีแต่ว่าเป็นสีเดียวนะสีขาวหลังๆเราไม่ค่อยเจอแล้วมันก็เจอเป็นลวดลายรถแข่งนะครับอ่าคันนี้ถ้าถูกใจเอามารีวิวให้ดูกันหาซื้อยากแล้วนะ Hot Wheel แบบเท่ๆเราก็มีเหมือนกันถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ดูชัดๆอืม